ซอยซอยบ่าวหนองบัวบ่เคยซื้อลอตเตอรี่ โอ้ย ไม่ถืกหยังซ้ำนี่ พอให้ยามได้ซื้ออีก อันนี้ก็ว่าซอยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มากินกันครับ กินมาม่ากับปลากระป๋องเมนูพิเศษเลยครับมื้อนี้ หุกอังเอาเนาะ ลาดก็หน่อย ปลากระป๋อง พ่อนั่นเท่าไหร่เนาะครับปลากระป๋องนี่แหละ ว่า จังสีอยู่ได้ย้อนปลากระป๋อง สิได้รางวัลที่1กับบ่ได้ครับงวดนี้ เดี๋ยวให้เบิ้งครับ ว่าจังไดไก่แห้งครับ คันว่าไก่สิบ่ปากหรอก จังไดกันล่ะพี่น้องงวดที่ผ่านมา คือสิหมานกันคักเนาะครับ ผมนี่ล่ะผู้ <coughs> บ่นั่นหมานคนหนึ่ง เพราะให้รอได้ซื้ออีกเด้อล่ะนี่เนาะ ใกล้เคียงครับเกือบได้รางวัลที่1เกือบได้เงินมาแจก FC แล้วเอา ลอตเตอรี่ข่อยอยู่ไสล่ะ ห่วย ว่านั่นคือเห็นแวบๆอยู่ล่ะ โอ้ยเกือบถึงรางวัลที่1ครับ นี่แล้วกล้องใส่กล้องหนามเลยเห็นครับ330ครับ3ใบเอาหลด303 3ใบครับ นี่นะ049 330ครับโอ้ยรางวัลที่1คือบ่มีแบบรางวัลแบบ3ตัวหน้ารางวัลที่1 3ตัวท้ายรางวัลที่1ให้แน่เนาะ ครับนี่ครับ การรางวัลที่4 001บัดว่าอีก แต่ตัวหนาผิดอยู่ตัวเดียวครับ775001ครับใบของผมให้มัน974001พลาดมันไปครับพี่น้องเอ้ยต้องมากินนี่แหละ กินมาม่าครับมีมาม่ามื้อนี้ พลาดอย่างหนักเลย งวดหน้าเอาไหมครับบ่เข็ด พี่น้อง มื้อนี้สดน้ำมาก่อน <coughs> เฮ้ย กินอยู่ซุมื้ออยู่แล้วมาม่า โอ้เผ็ดคักแต่เนาะบาดแดงยิ่งคืนอยู่ครับ มาเกาหลีครับ งวดหน้าเอาไหมผู้ใดมีตัวเด็ดก็บอกกันนะครับ บ่ต้องถามมาซื้อใต้ดินบ่ บ่เล่น จักเทื่อครับ ซื้อแค่แรกนี่แหละ มาม่ากับแซ่บไปได้แล้วเนาะครับ เฮ้ย กดติดตามไว้นะครับพี่น้องค่าถือรางวัลที่1ครับ จะได้มีเงินมาแจก FC นะผู้ใดกดติดตามให้ ช่องเฮ็ดอาหารไปเฮ็ดอาหารมา มีเวลาครับมั่วไป <laughs> แทน จะว่ากันเนาะครับเนาะ คุณล่ะครับมีเวลายังไงคุณล่ะ ทั้งที่เฮ็ดอาหาร ให้ช่องดำเนินการไปเรื่อยๆก่อนครับ เผ็ดแน่พี่น้องเอ้ยยายยังคืนอยู่นะ โอ้เป็นอย่างมากหรอตึงลึงตึงลึง ขนาดห่อเดียวได้เนี่ย หาแนวอื่นมากินแพงมาได้พี่น้องเอ้ย กินได้แต่มาม่า กินน้ำมั้ยพี่น้อง เผ็ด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  สีดำก็ยังเกรงใจพี่น้องอยู่เนาะกันสีดำก็ได้ อืม อืม เผ็ดจนปากเวอร์แล้วพี่น้องเอ้ย พอแล้วมืออยู่ครับ มาม่ากับปลากระป๋องนะ ตอนวันไปเฮ็ดงานโรงงานจังซี่พี่น้องเอ้ย กินกับซุมื้อมาอยู่เกาหลีก็กินซุมื้ออีกมาม่าน่ะ กินหลายก็บ่ดีดอกพี่น้องแต่ว่า เดือนนี้ย่านบ่มุมเดือนครับ ก็ต้องกินเป็นพิเศษ ทั้งเดือนล่ะครับมาม่า สู่ต่อกันไหมครับพี่น้อง ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันต่อไปให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้ง มั่งคั่งร่ำรวยทุกสู่ทุกคนเด้อครับ คันบ่ถูกหวยรวยเบอร์ รางวัลที่1ให้ผมถือผมก็สิมาแจกจ่ายแล้วครับ สำหรับ FC ที่ติดตามนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ไว้ เป็นกำลังใจให้มหาเชฟเด้อครับสิเฮ็ดคลิปต่อไปเรื่อยล่ะครับ เบิ่งแนวครับคันถึงมีเวลายังสิเฮ็ดคลิป อาหารต่อเนื่องนะครับเนาะ แต่ช่วงนี้มันบ่มีเวลาครับ ให้ช่องดำเนินการไปครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับ
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ใช่อย่าลืมกดแชร์ถ้ารักกันแน่อย่าลืม Subscribe ให้ด้วยนะครับ กดติดตามแล้วกดทั้งหมดด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปครับขอบคุณครับ